ครั้งแรกเนะาะซาบักซี่จะได้กินเราให้เนาะอ่าสิไวับ่นเนาะบาทนี่ซื้อซื้อ,อ,อยังล่ะคัมเพียนโอ้คำเพียน,ยนซื้อก็งางซื้อก็มวนคนก็างามเนาะพี่น้องเลยโอ้บ่ธรรมดานี่เพิ่นจะมากินเราให้ครั้งแรกพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับพี่น้องทองฟังไทยและกาาสปปลาตะลอดพี่น้องอยู่ต่างประเทศนําเดอ้อเนาะการตอนนี้เนาะเบาวเหนือกาตื่นเช้าตอนนี้กาเวลาประมาณ6กโมงเช้าพี่น้องเก็บเอาภาพบรรยากาศยามเช้าอยู่ในเส้นบทมาฝากมาตอนให้พี่น้องอะไรบ้งนี่กาเป็นบรรยากาศยามเช้าพี่น้องไงเห็นเมฆเห็นหมอกเห็นผูพาปลาไหมพี่น้องไง ใหญ่หน่อยสลับซับซ้อนกันสวยงามพี่น้องกะหนาวหนาวพี่น้องเนาะตอนเสาร์เนาะตอนนี้กะเวลาหกโมงตอนเสาร์พี่น้องตอนนี้กะบอลเหนือกะที่พาพี่น้องออาไปอาบังพี่น้องเพื่อนเนะาะชาวบ้านเพื่อนกะมีการกะเกียมโดยการแต่งกินพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนทับงานของเพิ่นเนาะอ่า ก็มีการเฮ็ดก uh, ินเพิ r. ่นกะคาตงนัวคือปลาเนื้อแดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนเห็นไหมพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นก็เช็ดพูดเนาะแบ่งกันพี่น้องเลยเอาโวยนี่ยทินี่ตาบุยตงเก็ตห้วเดี้านเพิ่นเป็นบ้านน้อย เพิ่นคางัวบักใหญ่ๆเนาะเพิ่นกะสิกินกะกินบ่หมดพี่น้องเอ้เพิ่นก็เลยต้องได้แดงอ่าแต่ละกกคู่เนาะนี่มาเบิ่งเพิ่นตําอ่าข้าวบือพี่น้อง้บ่ว่านเ็ยังอ้อลามบ่นี่เฮ็ดอ้อลามเนาะออบคุกบักใหญ่มันตําอลามพี่น้องเอ้ยเอ นี่ก็เสาเพ่นกากำลังสิตมมะก,กอกเนาะอ่าสิตำแจวเด้อันนี้กัเาเ่ลีบม่าย <c oughs> มาเบิ่งทั้งนี้บรรยากาศการแต่งกินยำเซาพี่น้องเลยเด้เบิ้งอ่าไก่สุกเลยเด้ อ๋อน,นี่เบิ่งนี่เพิ่น,น,นเห็ดลาบไปจุเด,ดี๋ยนี่ก็นำเพียเพิ่นโคกบักใหญ่ไม่น้องเลยอ๋ มีแกงมีลาบมีแกงคมมีอ่ะอบมีซอยทุกอย่างพี่น้องเลยเบิ่งสาวเฟินเฮ็ดย่างนี่แกงอีหยังนี่ฮะอ้ออ้อ,อลามอ้อ,อลามสาวเฟินอ้อลามพี่น้องเด้ออ้อลามอีหยังนี่เนาะ อร่ามตัวนูโอร่ออามอุดมใจป้าอร่ามอุดมใจพี่น้องไงพไยมาอุดมใจกะต้องได้กินอร่ามพี่น้องไงอร่ามนูพี่น้องไออองไอู้หมอบอกักใหญ่เป็นตาแซ่บเนาะผู้สาวเพลินเฮ็ด,ดตอนนี้กาเทวาหอดเวลานาทีของเพ,นะพิ่นเนาะพี่น้องไงเพิ่นกาเฉลิมมีการเดินขบวนไปหาในงานพี่น้องไ้เด็กเบิ่งกาเกี่ยงกาเอ๋อ โอ้ผู้สาวเพิ่นจับป้ายบ้านผู้่อนงามมยิ้มก็งามเด้จับป้ายนี่ก็สาวเพิ่นก็จับบะยังยืนโอ้ยสวยงามยิ้มเด้อดเอ้อตอสิเป็นลมบ่เหนือก็ได้นี่ สาวสามคนมีแต่ผ wow. ูกงามๆเอ้ยยิ้มเด่นี่ยิ้มงามงามยิ้มเปิ่ยิ้มเปื่ยนะให้แก้วสางช่องหลับพึ่นก็แบกเราให้พี่น้องเลยเออเราให้บักไก่ไงไทยสกินหมดพี่น้องเลย อันนี้เพิ่นกาสิเป็นการแฮ่อธรรดาคนลำบุกนะคนผลิตอของชาวบ้านเพิ่นพี่น้องไยเพิ่นกาจะมีการต่อยเกิงอ่เป็นเอกลักษณ์เป็นดนตรีของชนเผ่าพี่น้องเนาะนี่หลายคนเพิ่นกาน,นุ่งสุดชนเผ่าอันนี้ก็เป็นสุดชนเผ่ากมุกนาะพี่น้องไย เปนกับทิมีการแห่ขบวนเข้าไปในงานพนแหละพี่น้องเลย

พันมีขนมพันต้นหับแขกมักกระทันแต่ซ้ำหน่วยบุพเพไว้บุพเแขกเนาะให้สองสาวเพิ่นโอมสักแล้วเนาะดีใจสมเืยอมาดายขนาบโซบส่เแ็จพร่องเพียงเล่ากะเตรียมดำเนือนี่นี่สาวฮอตนนี้ตัวสมัครแซ่บทีมภาพอยากเป็นทางการ ส้างคบขอบใจสุ้มเรินนะครับมีแต่ผู้งามๆพี่น้องไงเด็อดเร่นบรรดาในบ้านกอกค้างบรรดาทางพลเรือพี่น้องแหายิ้มงามเนี่มื้อนี้คือว่าอันอันใส่ชุดคือว่างามเป็นพิ่อนเซธเนาะเดชเดชเดชขึ้นมีขึ้นนี่แกเอ๊ะงานบานตัวเองไอ้ขึ้นยังกะเตรียม อาหารเนาะเออทางกลางดื่มพร้อมนะเถอมีแต่สาวางามๆสาวพุซอนมีแต่ยิ้มกับยิ้มมีแต่ยิ้มกับยิ้มนี่โอ้เถอะจังแมน่นอัอนอารมณ์ดีเนาะเอ้เด้อนเด้อสาวบ้านเพิ่กนก็เอาเครื่องป่าของดงมาขายเด้อันนี้ก เป็นไข่มักอึมักฟักพี่น้องเไงน่วยเท่าใดมักต้นมักฟักนี่น่วยสาวพันน่วยสาวพัโอประมาณสิบบาทนะพี่น้องไงหน่วยหนึ่งน่วยบักไปไงพี่น้องเไยไปแกงไปต้มไปเฮ็ดแบบใดก็ได้พี่น้องเไงยเดะอันนี้เดะขายจังใดมักปีนี่ส,สิบพันสิบพัหน่วยบ่โอ้ขายทึกแท้ อ่าสิบพันซ้ำหน่วยพี่น้องเลยที่พี่น้องเคาเห็นตอนนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีอ่าประเภทนหนึ่งของสุน่อกุมุเนาะที่ว่าเพิ่นจะมักใส่อ่าในเวลามีเวียกมีงานในจําเป็นจังเช่กินเหล้ากินเบียร์กินเหล้าไห้จังเช่เนาะเพิ่นก็สิเอาเครื่องดนตรีแบบนี้แหละพี่น้องเี้มาเสิบมาตีมาตออ่อยเนาะอ่าเบิกบานบนลซึน การกินแล้วไห้ของพี่น้องเพื่อนเพื่อนก็มีกติกาคือกันได้พี่นออ้องเออเพื่อนก็สิป,ปลอ่อยนํำใส่ให้ที่ว่าเขากาลังกินกําลังดูดถี่ว่าเขาดูดโบวัยดูดซาจังสีเนาะเห็ดไ้นำํำมันหล่นออกจากไฮเอา็ปแสด้ถือปอบใหม่จังสีได้พี่นอ <c oughs> อ้องอันสาวบ้านนี้มีแต่ผู้งามงามเนาะ nhưng mà đây thì à, đền đơn đào túc và điều <laughs> à, Ơi. Sao con cứ 10 con đó. hay được. Nhím bưng được. Nè, ơi, nhím <laughs> <anh> à. <laughs> nhím nó bác sĩ sẽ đi lâu hay nó. À, sư vay bà nó, nè. Sư sư nhằng là. คัมเพียนโอ้คัมเพียนซื้อก็งางซื้อก็มวนคนก็นงามเนาะพี่น้องเลยโอ้บ่ธรรมดานี่เพิ่นสิมากินเราให้ครั้งแรกพี่น้องอเอาเฮ็ดอ่าสาบักซีลองกินเราให้จังไดจงังไดรรสชาติจังไดปุ๊ราบรสชาตเดาาว้เลยอ๋ออะไรแม่อาไรแม่จอกนีเลย นี่ๆบ่อบ่อบ่อไสแต่ว่าให้กินนี่ลงประมาณจํานี้เ่งก็ได้ีกีบ่บ่บ่มันบ่แม่นฮิิคูิับ้เมาบ้านเคเมาบ้านเพิ่นบ่คือเมาบ้านเฮาแหนบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ๋ให้สิหามก็ได้น่ะโอ้าปักสิกินเราให้ครั้งแรกในชีวิตเพิ่นว่ากินเราให้จับ ซาวปักซีพี่น้องแม่นสิแรกที่ได้ชื่อซาวปักซีซาวปักซีกินแล้วบัดนี้บ่ามึงฮุ่นกินบนี้แม่นแม่นมีบุญวาสนาพี่น้องได้มาอาวักซีเนาะบ่นึก่ฝันว่าชีวิตนี้สิได้อาวักซีเป็นเป็นปกติเฮ็ดตวิญญาณบ่ Sao mà ít vinhong nghề mẹ tê phu chop chop mẹ tê phu ngang ngang mẹ tê phu sào xiêng yang sử quát sào quát sào quát quắc quát oh, sao quắc Sao quắc sào quát sào quát sào quát sáng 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 อ่าพี่น้องเอ้ยเด้สาวควักคนงามพี่น้องเอ้ยงามเด้นี่เดงามอ้าวจังไดอีหยังคือบ่แล้วคือพอแล้วคยังบ่ได้จอกนึงจอกนึงก็บ่ได้เด้นี่เออเนาะสาวกเพียนเนาะນบ่สาวกเพียนกินแกงเด้เออเอาสาวกเพียนสวยสาวกเซพี่น้อง ้จมีแต่ผูงงามๆพี่น้องเอ้ยออเฉยโบยากจักเลยพี่น้องเอ้ยสิยู่นี่มัดมือ